สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้ามาจากภูเก็ตนะครับ แล้วก็นำกางเกงมาประมาณ ห้า ตัวครับ มาแก้ทรงแบบ หนึ่ง ตัวครับ แล้วมีปะ หนึ่ง ตัวครับ ตัวนี้จะเป็นรีวายห้าหนึ่งสี่ ตัวนี้ช่างหนึ่งกำลังจะลงมือทำนะ แล้วก็จะมีของ Wrangler ไหมเออมี Wrangler มีรีวายห้าหนึ่งศูนย์อันนี้ทำทรงเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมีตัวเท่ๆอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าของอะไร แต่ว่าปรับทรงใหม่หมดเลยครับ ลูกค้านำแบบมาด้วยก็คุยงานกันง่ายนะช่างหนึ่งก็จะลงมาทำแล้วมีปะอีกตัวหนึ่งวันนี้ช่างหนึ่งก็ต้องทำโอครับผมพอดีลูกค้าจะมารับวัน พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงเพราะลูกค้าจะกลับภูเก็ตอะไรประมาณนั้นพอดีช่างหนึ่งกลับมาทำงานนะแล้วก็คิวงาน ยังแบบยังไม่แน่นเท่าไหร่ช่างหนึ่งก็ก็เลยจัดการให้นะครับ ก็เคลียร์ให้วันนี้ทำโอนะให้เสร็จนะก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ครับจัดไป รีวายยีนห้าหนึ่งสี่ครับลูกค้านำมาแก้ทรงครับลูกค้าบอกว่าตามมาจาก TikTok นี่ตัวนี้ made in Colombia ว้าวนี่คือขาใหญ่มากแสดงว่าเมื่อก่อนลูกค้าอ้วนกว่านี้ครับผมหรือว่าไม่ได้อ้วนกว่านี้หรอกแต่ว่าทรงมันใหญ่มันตั้งแต่เกิดเนาะมาปรับทรงใหม่ครับอืมเดี๋ยวช่างหนึ่งจัดให้ครับ อันนี้ตัวนี้ช่างหนึ่งเพิ่งแก้เสร็จเมื่อกี้นี่เองนะหรือใหม่ทรงใหม่หมดเลยนะ ซอฟๆใส่แล้วหรอส่วนตัวรีวายห้าหนึ่งศูนย์นี้มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันเล็กไปหน่อยลูกค้าบอกว่าให้ขยายออกแต่ตัวนี้ช่างหนึ่งขยายให้เรียบร้อยนะช่างหนึ่งบอกว่าลูกบอกลูกค้าบอกมันจะเป็นรอยหน่อยนะแต่มันอยู่ด้านในไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเนี่ยขยับออกโชคดีที่ว่ามันมีเป็นเย็บไปด้านในไว้เย็บห่อด้านในไงมันก็เลยแบบมีผ้าเหลือไว้สักนิดหนึ่งคือมันพอดีเป๊ะหมดทุกอย่างตอนที่ช่างหนึ่งขยายออกตัวนี้ห้าหนึ่งศูนย์ จัดให้หล่อๆเลยตัวนี้เป็น รีวายห้าหนึ่งหนึ่งครับลูกค้าต้องการช่างหนึ่งเอาไปคิวสุดท้ายกันยาวไปยาวไปยาวไป ลงมือทำตัวนี้รีวายห้าหนึ่งสี่มันน่าจะยากสุดแล้วก็ใหญ่สุดก็ใหญ่แบบใหญ่โอเวอร์มากๆครับงานนี้ช่างหนึ่งก็ต้องรื้อออกมานั่นแหละครับรื้อออกมาหมดแหละมันจะได้ลงตัวแล้วช่างหนึ่งจะคำนวณเนื้อผ้าใหม่ให้ มันตัดออกเป็นสิบนิ้วเลยนะเพื่อนๆนะมันใหญ่ใหญ่แบบหืม ไม่รู้มันทำมาใหญ่อะไรนักหนานะก็คือทรงทรงแบบตะวันตกอะเนาะเออมันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยนะรื้อแล้วก็ เก็บงานนะล้มตะเข็บนะครับผมก็ คำนวณเนื้อผ้าค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็ผ่านไปได้นะครับงานสไตล์ช่างหนึ่งนะครับก็ นะลูกค้านำแบบมาด้วยไงช่างไม่ต้องคุยงานมากพอมีต้นแบบมาแล้วก็ประเมินจากต้นแบบได้นะครับแล้วก็เก็บงานให้นั่นนะ ก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นงานสไตล์ช่างหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาไปสวมใส่แล้วก็แบบมั่นใจขึ้นนะหล่อนานเลยครับผมเหมือนเดิมครับช่างหนึ่งจะใช้ด้ายยีนวีนัสแท้ๆนะครับของวีนัสนะครับก็ เอามาเย็บนะครับเพราะมันเกิดความทนทานและช่างหนึ่งมั่นใจในผลิตภัณฑ์ครับเพื่อนๆช่างนะสนใจก็สามารถสั่งได้ก็เสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเกงยีนรีวายห้าหนึ่งสี่ครับลูกค้าจากภูเก็ตมาหลายตัวเนี่ยส่ง soft ๆแน่นอนใส่ได้อีกนานแน่นอนเลยครับเนี่ยช่างหนึ่งเย็บบิดให้นะครับเพราะว่าลูกค้าไปตัดมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ได้ตัดต่อมาเพราะฉะนั้นช่างหนึ่งก็ต้องเย็บบิดให้ครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า ห้ารวมแบบครับผม นะเพื่อนๆสนใจก็สามารถใช้บริการนะครับก็สามารถติดต่อที่บ้านเขียวที่ N U N G เจ็ดเก้าห้าห้า ช่างหนึ่งบริการทั่วไทยครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดภูเก็ตครับที่เข้ามาใช้บริการโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย